โอ้ยก็จังว่าเนาะ
สวัสดีครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ พี่น้องครับ
งั้นไปกินกับบิลลี่นะ นี่รอเหรอ แต่เจซีจะเข้ามาหาอยู่
เฝ้าบ้าน เอ้ยอุ้ยอุ้ย
พวงมาลัยเดี๋ยวซื้อมาซื้อคนนั้นน่ะ เอาไว้ใช้วันที่25
พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน ไม่ได้ไลฟ์นานนะเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว เปิดหน้าต่างออกให้หน่อยระบายนี้หน่อย ไม่ หน้าต่างอยู่ไหน
นี่เครื่องดูดเน็ตอยู่นี่
เหรอ ดูดอะไร ดูดเน็ตเหรอ
นี่
Wi-Fi สวัสดีครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เข้ามาแล้วบ่ได้พ้อกันโดน สวัสดีนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย เอาพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ เปิดการมองเห็นตอนนี้เพจปิดกั้นเยอะมากเลยนะครับ ขนาดว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเดะ แค่ปักลิงก์ปักหยังซื่อผมก็สิสับ จักรพันธ์เพจจักรพันธ์เพจอันนี้สับกันไป แล้วแต่วาระโอกาสนะครับ เกือบหยังอีกว่าซั่น เฮ้ย เกือบแม่นบ่ฮอดบ้าน ฮอดแต่ฮอดบ้านพี่น้อง ไปงานที่ อำเภออิหยังก่อ วัฒนานคร จังหวัดสระแก้วมานะครับ ข้อยสิเว้าสู่ <laughs> โอ้ย ข้อยเมื่อย เมื่อยเหล้าเมื่อยเบียร์ เจ้าภาพก็ดีดี ขอบคุณพี่ส้มนะครับ ขอบคุณพี่ส้ม ดูแลเป็นอย่างดีเลย ไปฮอดไปถึงก็ดูแลอย่างดี บัดนี้นี่ ไปพ้อพี่น้องหลาย ไปพ้อซุมพี่น้อง ไปสอบพ้อซุมอั่น พี่ยะวิเชียรชัยเลิศ พวกพี่ไอซ์ผู้จัดการ แล้วก็พวกพี่อยู่อีสานลำซิ่ง อีสานลำเพลินนะครับ พ้อหมู่หลายซะแล้ว ม่วนซะแล้ว เมื่อคืนบ่ได้ไปเบิ่งฮอดหมอลำใจเกินร้อย <laughs> ข้อยตื่นบ่ได้พี่น้อง ข้อยหัวแต่ฟื้น เสียงก็ไปนำหมอลำ ตาเหมือนคนไม่ได้นอนเลยลูก ได้นอนครับ อันนี้คือตาเหมือนคนไม่นอนคือได้นอนมาก <laughs> ได้นอนดู ได้นอนหลายโพด ก็เอิ้น เมื่อยบ่ล่ะ เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเหล้า เมื่อยเบียร์ เมื่อยเครื่องดื่ม สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย สิมาเว้าประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการทำไลฟ์สดในวันที่ 25 นี้นะครับ บอกเล่า 90 บอกข่าวพี่น้อง สำหรับวันที่ 25 นี้นะครับ ตาคือตูบแท้ อุ้ย หมู่เจ้าอย่าท้วงข้อยหลาย อย่าท้วงข้อยหลาย บอกเล่า 90 พี่น้อง เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนพี่น้อง ข้อยไปไสเหมิดตอนมันเป็นช่วงเวลานี้ ยามข้อยบ่อยากไลฟ์เลย มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า คนกำลังเข้าบ้านเข้าซอง คนกำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน คนกำลังอยู่ในส่วนของโลกส่วนตัวอยู่ เพิ่นสิบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งข้อยดอก กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ขอคนดูสัก 200 คนหน่อยไป เดี๋ยวนี้ลอยๆ ไปหมดแล้ว หมู่เจ้าอยู่ไส เอิ้นกันเข้ามาเร็วๆ ข้อยสิเว้าอิหยังดี ข้อยสิบอก ข้อยฝันมื้อคืน ข้อยสิเว้าสู่อั่นฟัง ฝันคักฝันแน่ เร็วๆ เข้ามาเอาของดีนำข้อย เอามาเอาตัวเด็ดนำข้อย มื้อนี้เลขลาวเด้ เออ เข้ามาเร็วๆ ซุมอั่นในกลุ่มบ้านเฮาเข้ามาหมดไป รอในกลุ่มแล้วครับ ยังบ่เลิกงานจ้านี่ บางคนก็บ่ทันเลิกงานครับ เข้าใจพี่น้องอยู่ ลางคนก็บ่ได้เข้ามาเบิ่ง แสดงว่าน้ำชาทางพุ้นแม่นดีแม่นบ่ โอ้ย ข้อยสิบอกให้ เมื่อคืนนอนอั่น โทรทัศน์วางแปดเครื่องนี่หมุนติ้วๆ อยู่ ม่วนคักม่วนแน่ ฝันอีกแล้ว เอาฝันอีกแล้วปอ แท็กไปครับ สิเว้าความฝัน คันบ่มีผู้ใดเบิ่งข้อยก็สิบ่เว้า พี่น้องบ่ฮอด 200 กว่า 300 ข้อยก็สิบ่เว้า ข้อยก็สินั่งเว้าไปทีปไปทั่ว รอในกลุ่มแล้ว เอ้า พี่น้องไปไสหมด เสียหมดแล้วบ่ เอาปักลิงก์ก่อน ปักลิงก์ก่อน หมู่เจ้าสิบ่อั่นซื้อบัตร นี่ ถามหาไลฟ์ดูๆ เห็นบ่หมู่เจ้า บัดนี้พอมาไลฟ์แล้วบ่มีคนซื้อบัตรนี่ข้อย บ่มีคนเบิ่ง การลงทุนหมู่ข้อยก็โจกกระเป๋าตื่มขึ้นไปอีก ขยันฝันว่าซั่น เมื่อคืนฝันดี ฝันดี ฝันแบบดีเลยแหละ เพราะฉะนั้นแล้วหมู่เจ้าต้องเข้ามาฟังข้อย เอาคนคือบ่รู้ <laughs> แสดงว่าเขาบ่อยากให้บ่ เด็ดคักบ่ เอาสามตัวตรงเด้อว่าซั่น สามตัวตรงอีหลี เอิ้นคนเข้ามาเบิ่งข้อยก่อน คันบ่มีข้อยก็สิออก ข้อยก็สิบ่เว้า ข้อยก็สิเซาละ เซาไลฟ์ จากนี้เป็นต้นไปก็สิบ่ไลฟ์แล้ว หมู่เจ้าบ่เบิ่งข้อยก็สิบ่ไลฟ์แล้ว นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป เธอจงจ่มแหม คนจั่งสิเพิ่ม ไปจ่มผู้ใด บ่มีผู้ใดให้จ่ม สู้ๆ ลูก <laughs> แม่ก็บ่ทันได้กลับบ้านอยู่ว่าซั่น ลูกขอนำแหน่เด้อเลขนะว่าซั่น เอาเร็วๆ ข้อยสิเว้าความฝันสู่หมู่เจ้าฟัง 200 คนปุ๊บพูดความฝันเลย แท็กกันมาเบิ่ง แท็กกันมาเบิ่งเร็วๆ แชร์ออกไป แชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไป คอมเมนต์ขึ้นมาให้เปิดการมองเห็น ถ่าพี่น้องจักคราวก่อน บางคนพี่น้องบ่ทันได้นี่ บ่ทันได้รู้ว่าข้อยไลฟ์ ลางคนก็บ่ทันได้ฮู้ เพราะมันบ่ขึ้น บ่แล้วหมู่เจ้าต้องแชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไป มันบ่แจ้งเตือน เดี๋ยวนี้มันบ่แจ้งเตือน จักมันเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้ มันปิดกั้นไปทั่วหมด เพจอันนั้นก็บ่แจ้งเตือน เพจนี้ก็บ่แจ้งเตือน หลายเพจ คนติดตามเป็นแสนกว่าคน แต่ว่าคนดู เวลาคนเบิ่งเป็นหยัง คนพี่น้องไปไสหมด มันตก คือบ่เข้าใจหมู่เจ้า ข้อยคือบ่เข้าใจหมู่เจ้า คนเบิ่งไปไสหมด มาซ่างว่าแท้ มาสิกินข้าวแซ่บว่าซั่น เอาอีหลีเด้พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเว้าความฝันสู่ฟัง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไป มันหัวก็แจ้งเตือน เออ ข้อยก็สินั่งถามหมู่เจ้านี่ล่ะ นั่งเว้าโสเหล่ไป เว้าอันจ่มให้ผู้นั้นจ่มให้ผู้นี้นั่นล่ะ 200 แล้ว เอาเร็วๆ พี่น้อง ฟ้าวเข้ามา ข้อยสิเว้าความฝันสู่หมู่เจ้าฟัง เว้าแต่เหลือโตนแท้อีหลีครับแม่ แต่เหลือโตนเหลือโตน ลิงก์ข้างล่างปักให้นี่ ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรวันที่ 25 นี่ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ ซื้อบัตรซอยกันก่อน กดลิงก์ข้างล่างเร็วๆ กดไปเบิ่ง กดเข้าไปเบิ่งกันน่ะเร็วๆ กดเข้าเบิ่งมันมีหยังแน่น่ะ กดเข้าไปเบิ่ง มันบ่แจ้งเตือน บ่แจ้งอยู่แล้วพี่น้อง บ่แจ้ง พี่น้องต้อง พี่น้องมาฮอดปุ๊บ พี่น้องผู้ใดเห็นข้อยไลฟ์นี่ ถือว่าผู้เจ้ามีบุญเด้ เห็นไลฟ์ข้อยนี่ ผู้เจ้ามีบุญ ผู้เจ้าก็ต้องกดไลค์กดแชร์ออกไป มันจั่งสิ คนก็จั่งสิกระตือรือร้น ปึ๊บปั๊บ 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 เข้ามา เห็นบ่ คันบ่มีข่าว บ่มีข่าว บ่มีนั่น บ่มีนี่ หมู่เจ้าก็บ่มาเบิ่งข้อย ก็สิจ่มไปจั่งซี้ หมู่เจ้าก็บ่มาเบิ่งข้อย หมู่เจ้าก็ว่าไร้สาระ แต่ว่าข้อยบ่ได้จ่มซื่อๆ มื้อนี้ข้อยสิเว้าความฝันสู่ฟัง เพราะข้อยฝัน โทรมาอีกตัดสายอย่างเดียว ฝันคักฝันแน่ ข้อยสิเว้าสู่หมู่เจ้าฟังนี่ เลขลาวนี่ เลขลาวคืนนี้นี่ นี่ เลขลาวคืนนี้นี่ ข้อยสิเว้าความฝันสู่หมู่เจ้าฟัง ความหมายนั่นนะ อยากให้เขามาฟังนั่นนะ ฝัน ฝันนี่ ฝันเป็นประหลาด ฝันเป็นประหลาดตัง <laughs> ฝันเป็นประหลาดตัง ฝันว่ายุงกับช้างบินข้ามตะฝั่งโขง ข้อยสิเว้าความฝันสู่หมู่เจ้าฟังเร็วๆ เข้ามา ปีหน้ามากทม. ปีหน้ามากทม. บ่ได้ หมอชิตเอามาลัยไปให้ ก็บ่ถึงคนหลายแฮงว่าซั่น โอ้ ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวสิได้ไปอีกอยู่เด้อ คันเพิ่นจ้างซั่นเด้ หลังปีใหม่นี่ล่ะ หลังปีใหม่ถ้าเพิ่นจ้างก็สิไปอยู่นะครับ ไปอีก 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 หลังเพิ่นจ้างนี่ล่ะ ต้องได้ไปเด้พี่น้อง พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจมื้ออยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ได้นะครับ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายหลาย ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบเข้ามาให้ เดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ความฝันสู่ฟัง เดี๋ยวให้ฮอดมัน ให้จัก 200 เอาจั่งซี้ซะ 250 คนซะไป เนาะ 250 คนซะไปเนาะ 250 คน เว้าเรื่องความฝัน เริ่มเรื่องความฝันให้หมู่เจ้าฟังเลย ว่าข้อยเป็นจั่งใดมาจั่งใด ข้อยฝันเรื่องอิหยังแหน่ แล้วให้หมู่เจ้าตีเป็นเลขเป็นเบอร์เอา เนาะ เดี๋ยวสิให้หมู่เจ้าตีเป็นเลขเป็นเบอร์ เด้อ เข้ามาก่อน มาฟังความฝันข้อยเร็วๆ บ่ทันได้ฮอด ดันให้มันฮอดเร็ว ดันให้มันฮอด ดันให้มันฮอดเร็ว ดันให้มันถึงก่อน <coughs> สิเอาบ่เลขลาวนี่ เดี๋ยวนี้สู่ฟัง สิเว้าความฝัน เอาเว้าเลยก็ได้ เดี๋ยวมันสิขัดต้อง ก่อนสิเว้านี่พี่น้องกดลิงก์ข้างล่างก่อน กดลิงก์ข้างล่างซื้อบัตรให้กำลังใจวันที่ 25 นี้ ประชาสัมพันธ์ก่อน ก่อนสิเว้าเรื่องเลข เอา อย่าฟ้าวเว้า ประชาสัมพันธ์ก่อน หมู่เจ้าสิหนีจากข้อย คันเว้าแล้ว วันที่ 25 ใครอยากส่งของมาจับฉลากนะครับ สามารถเอามา คือบ่ได้เอามาจับฉลากพี่น้อง พี่น้องส่งของขวัญมาเนี่ย ก็คือจะเป็นรางวัลที่พิเศษ ก็คือผู้ใดมีจิตใจหรือมีพี่น้องอยากร่วมมอบให้กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ บ่ว่าสิเป็นทีมงานตั้งแต่คอนวอย ทีมงานเครื่องเสียง เวที ทีมงานไฟ ทีมงานติดตั้งฉาก ทีมงานนักดนตรี แดนเซอร์ ศิลปินทุกคนนะครับ ก็คือว่าเป็นรางวัลพิเศษ สมมุติว่าพี่น้องส่งมานี่คือสิให้จับแต่ทีมงาน <coughs> สิจับแต่ทีมงานเด้ อันนี้เว้า คือบางคนบ่เข้าใจเนาะ ถ้าเป็นของขวัญที่ส่งมาเพื่อที่อยากให้ทีมงานจับ เฮาก็สิจับแต่ทีมงาน แล้วก็คือเป็นรางวัลพิเศษนะครับ รางวัลพิเศษคือสิให้แต่ทีมงานเฮาเนี่ยจับนะครับ สมมุติว่าพี่น้องส่งอันนี้มา ส่งนั่นมา ส่งนู่นมา ส่งเงินมาให้จั่งซี้ ก็ทีมงานก็สิจับแต่ทีมงานนะครับ ส่วนคนภายนอกหรือบุคคลภายนอกที่เข้ามาก็จะไม่ได้จับ แต่ถ้าคนใดที่มาด้วยตนเอง เอาของขวัญมาแลก ก็คือเอาของขวัญมาเลยในงานนี้ มาร่วมนะครับ มาร่วมในงานวันที่ 25 นี่ เอาของขวัญมาปุ๊บ ก็คือจะได้จับหน้างานทุกคน แต่ก็จะไม่ได้จับรางวัลพิเศษ เข้าใจบ่ บ่ได้จับรางวัลพิเศษ ผู้ที่มีของขวัญน่ะ จะไม่ได้จับรางวัลพิเศษ คนหน้างานก็คือจับแลกของขวัญกัน เจ้ามีของขวัญมา เจ้าก็ได้ลงชื่อ แล้วก็จับแลกของขวัญกันซื่อๆ แต่พี่น้องที่ส่งมาให้ บ่สิเป็นเงิน บ่สิเป็นอันนั้นอันนี้ที่ส่งมานี่คือเป็นรางวัลพิเศษ จะให้จับเฉพาะทีมงานนะครับ เป็นรางวัลพิเศษให้เฉพาะทีมงานเฮาเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเข้าใจเนาะ ฟ้าวส่งมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องกำลังทยอยส่งมา หลายผู้หลายคนทยอยส่งมาเรื่อยๆ อยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ฮักแพงทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ บาดนี้สิเว้าเรื่องความฝันสู่พี่น้องฟัง สู่หมู่เจ้าฟัง ก่อนที่สิเว้าหมู่เจ้าก็ซื้อบัตรซะก่อน ฟังไปนำ ซื้อบัตรไปนำ สาธุเด้อ ผู้ใดฟังข้อย ได้เลขข้อยไปแล้ว เลขลาวมื้อนี้ หมู่เจ้าคันบ่ซื้อบัตรนี่ ได้เลขลาวไปก็อย่าให้ถืกเด้อ ซื้อไปเท่าใดก็อย่าให้ถืก ต้องซื้อบัตรซะก่อน จั่งสิถืก จั่งสิให้ถืกเนาะ สาธุ มา ความฝันเริ่มเลย เมื่อคืนฝัน บ่รู้ว่าฝันดีหรือฝันร้าย แต่ว่าฝัน เมื่อคืนฝันว่าได้นอน ฝันว่าได้นอนอยู่ที่นอนที่หนึ่ง ฝันว่าได้นอนอยู่ที่นอนที่หนึ่ง บาดที่นี่ลุกขึ้นมาจากบ่อนนอนนั่น เห็นขี้เข็บ ไทบ้านเฮาก็เอิ้นขี้เข็บเนาะ แต่ว่าคนภาคกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าตะขาบ เห็นตะขาบโตบักใหญ่เลย สีดำ โตบักใหญ่เลยพี่น้อง โตบักใหญ่เลย ตะขาบสีดำโตหนึ่ง ไต่ออกจากบ่อนนอน บ่อนข้อยนอน แต่บ่ตอดข้อยเด้ บ่ตอดข้อย บ่ตอดข้อย โตบักใหญ่เลย สีดำ บักใหญ่เลย โตยักษ์เลยล่ะ เออ โตยักษ์เลย โตบักใหญ่เลย สีดำเหลี่ยมงามบักคักเลย ไต่ออกมา แม่ใหญ่ก็เลยฮ้องว่า เอ้า หล่า มึงคือบ่เอาไปเลี้ยง ว่าซั่น ให้ข้อยเลี้ยงขี้เข็บ แม่ใหญ่บอก ในความฝันเด้ หล่าเอาไปเลี้ยงเถาะแม่ เพิ่นว่าเลี้ยงแล้วสิมีบุญเด้ ว่าซั่น สิมีโชคมีลาภเด้ ว่าซั่น อันนี้ในความฝันเด้พี่น้อง ในความฝัน ข้อยก็เลยได้จับตะขาบนั่น โตนั้นน่ะ เลี้ยงตะขาบพี่น้อง สีดำ ตัวสีดำ เลี้ยงตะขาบ ได้เลี้ยงตะขาบตัวสีดำ เพิ่นว่า บัดนี้เลี้ยงแล้วโตบักใหญ่บักงาม ฝันฮอดพุ้นเด้ พระราชวงศ์พุ้นเด้ ข้อยฝัน ฝันว่าเพิ่นนั่น ก็ฝันไปอีกเนาะ เลี้ยงแล้วฝันไปอีกว่า ได้เอาตะขาบนี่ถวายเพิ่นพุ้นเด้ ความฝันข้อยนั่น แปลกบ่ แปลกบ่พี่น้อง สิได้เอาตะขาบนั่นถวายเพิ่น เพิ่นว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบว่า เป็นในความฝันเนาะ เพิ่นว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่า เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ เป็นสัตว์ที่แบบว่า ให้โชคให้ลาภ ให้ความ ถือว่าเป็น เขาเอิ้นว่า ให้มงคลกับชีวิตว่าซั่น ฝันว่าจั่งซี้แหม นั่นล่ะความฝันข้อย นอนอยู่ตื่นขึ้น ตื่นจากบ่อนนอน ขี้เข็บโตบักใหญ่ โตสีดำ จั่งใดแล่นออกจากบ่อนนอนบ่กัดข้อย บัดนี้แม่ใหญ่ก็ว่า หล่ามึงไปจับแล้วก็เอามาเลี้ยงเร็วๆ เพิ่นว่าเลี้ยงแล้วสิโชคดีเด้ เป็นสิริมงคลว่าซั่น ข้อยก็เลยได้จับขี้เข็บโตนั้น โตสีดำๆ โตบักใหญ่หนึ่ง เอามาเลี้ยง พี่น้อง เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยง บอกมาโลดตัวใดว่าซั่น นั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่า มันเป็นโชคดีบ่พี่น้อง ว่าแม่นเลขหยังบัดนี้ว่าซั่น ฝันเห็นขี้เข็บ ฝันเห็นตะขาบ ข้อยก็สิพิมพ์ว่าฝันเห็นตะขาบตัวใหญ่เนาะ ฝันเห็นตะขาบตัวใหญ่หนึ่งตัว ตีเป็นความฝันเด้บัดนี้ ถ้าตีเป็นเลขเนาะ เพิ่นว่า คุณจะมีโชคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าซั่น จะเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองอย่างไม่ขาดสาย ว่าซั่น เพิ่นว่า ในความฝันเด้ ในความฝัน บัดนี้เบิ่ง สิพาพี่น้องเบิ่งเลขมงคล เลขมงคลเพิ่นให้ เพิ่นให้เด้อ บัดนี้เพิ่นให้เด้อ เพิ่นให้สี่โต เพิ่นให้สี่โต หมู่เจ้าไปวนเอา <laughs> เพิ่นให้สี่โตพี่น้อง เพิ่นให้เลข 0 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เพิ่นให้สี่โต ไปวนเอา 0345 ไปวนเอา ไปวนเอา นี่ ข้อยเบิ่งอันนี้ เขาทำนายเนาะ เพิ่นทำนายนี่ นี่เพิ่นทำนายนี่ เห็นบ่ ตะขาบตัวใหญ่หนึ่งตัว เลขมงคล เลข 0 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เพิ่นว่า กับพี่น้องก็ไปลองไปวนเอาเบิ่ง แต่สำหรับข้อยนี่ มักเลข 4 มักเลข 4 มักเลข 4 บ่แน่อาจจะ 45 อาจจะเลขเก่ามาเด้ อาจจะออกตัวเก่าก็ได้เด้ 0345 พี่น้องไปวนเอาเด้อ ไปวนเอา แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้ แต่ว่าคันผู้ใดอยากถืก ให้ซื้อบัตรก่อน สาธุเด้อ ผู้ใดได้เลขข้อยไปนี่สี่โตนี่ แม่นวนไปจั่งใด คันบ่ซื้อบัตรก็บ่ถืกเด้อ สาธุ แต่ว่าคันผู้ใดวนแล้วซื้อบัตรไปพร้อม ให้ถืกมันหมานเลขลาวมื้อนี้ คันหมานซื้อเหมาบัตรให้ข้อยเด้อ คันออกในสี่ตัวนี้วนกัน ตัวใดก็ซ่างวนกัน หมู่เจ้าต้องซื้อบัตรให้ข้อยเด้ หมู่เจ้าต้องอันนี้บัตรให้ข้อย วน วน วนเบิ่งเด้อ 0345 เลขสี่ตัว เลขลาวมื้อแลงนี่ เอา มันหมานกันสู่ผู้ทุกคน แต่มื้อนี้มักนี่มักเลข 4 มักเลข 4 ตาซังแท้ว่าซั่นอีหลี ต้องซื้อบัตรก่อน คันบ่กดซื้อบัตรนี่บ่ถืก บ่ให้ถืก สิไปขายนาว่าซั่น พี่เมลี่ว่า ซื้อพอฟังเด้อ ซื้อพอฟังเด้อ ซื้อพอได้ลุ้นได้หยังไปนั่นล่ะพี่น้อง 0345 สี่ตัว เลขสี่ตัว 0345 พี่น้องวนเอา วนเอาเด้อ วนเอา 0345 วนเอา หามันออกตัวเก่าก็บ่แน่เด้ เลขลาว มันมักตั้งเป็น แต่ว่าข้อยมักเลข 4 เลขลาวมื้อนี้ มักเลข 4 4 นี่ 4 4 นี่ 4 นี่อยู่คือเก่า 4 4 อยู่คือเก่าเด้ เลขลาว เชื่อข้อยโลดนะ <laughs> ฝันดีพี่น้อง มื้อคืนฝันดี ฝันเห็นนั่น เขาเอิ้นว่าพระบรม พระราช อิหยังก่อ ในอันพระราชวงศ์แหม ฝันเห็นในพระราชวงศ์ คือแบบไปว่าเพิ่นกล่าวถึงว่าอัน ในความฝันนี่คือกล่าวถึงว่า เอ้า อัน เฮาเลี้ยงตะขาบแล้ว เฮาเลี้ยงตะขาบ บัดนี้เพิ่นมา คือจั่งเพิ่นแบบว่า เพิ่นอยากได้จั่งซี้นะ เพิ่นอยากได้ไปเป็นแบบสัตว์บารมีเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะ ในความฝันนั่นนะ เพิ่นก็เลยได้ถวายเพิ่นในความฝันข้อยนั่น แต่บ่รู้ว่าเป็นองค์ใด ก็คือเป็นเกี่ยวกับในพระราช อิหยังเขาเอิ้นหยัง ในพระราชวงศ์นั่นล่ะนะครับ เพียงก็ลองตีความฝันเบิ่งเอา แต่ว่าในอันเนี้ย ในอันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ให้นั่นล่ะ เลขมงคลสำหรับตะขาบหนึ่งตัว ตะขาบตัวใหญ่ตัวหนึ่งนี่ก็คือ 0345 พี่น้องก็วนเอาเด้อ วนเอา 0345 สิถืกเลขผู้ใดก็วนไปเบิ่ง ก็ดวงไผดวงมัน ห่ามันบ่ออกฮานอย หรือออกลาวก็แล้วแต่พี่น้อง ก็ดวงไผดวงมัน ก็วนวนวนเบิ่งเอาเด้อ วนเบิ่งเอา วนเบิ่งเอา 0345 เด้อ นะครับ 0345 วนเอา เว้าเรื่องความฝันสู่พี่น้องฟัง ก็ตีเป็นเลขอะ นั่นละ สี่ตัวนั่นละ หมู่เจ้าก็ไปวนเอา แล้วแต่ดวงไผดวงมัน ดวงไผดวงมันเด้อบัดนี้เด้อ ดวงไผดวงมัน <laughs> ครับ ซื้อบัตรให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ซื้อบัตรให้กำลังใจ มื้ออื่นก็เดินทางต่อไปงานอยู่เลยอีกพี่น้อง บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเด้ข้อย มื้อนี้บ่มีครับ มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่าง เดินทางกลับมาละ มื้อคืนนี้อยู่ มื้อวานนี้อยู่ ซ้ำบ่ได้ไปงานพี่น้อง ซ้ำไปม่วนไปซื่นกับทีมงานเจ้าภาพซื่อๆ พี่ส้มนะครับ เอื้อยเพิ่นก็ฮักกับแพงล่ะ เพิ่นก็เลยจั่งเล่าเอิ้นไปร่วมกับงานเพิ่น ร้องเพลงเทิงรถแห่ ว่าสิมาเบิ่งมื้อแลง มื้อคืนน่ะว่าสิมาไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย ว่าสิไปหาพี่บอยก็ลุกบ่ได้ <laughs> เบิ่งตาข้อยโลด ลุกได้บ่ได้เบิ่งตาข้อยโลด ในกลุ่มเฮา ในกลุ่มบ้านเฮา แต่ละกลุ่มนั่นบอกกันเด้อ ในกลุ่มบ้านเด้อ บอกกันเด้อ อย่าว่าบ่บอกเด้ อย่าว่าบ่บอกเด้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถืกเลขสิยกให้หมด เจ้าหมด ว่าซั่น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสุผู้สุคน สุผู้สุคน สุผู้สุคนเด้อ สวัสดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ซื้อบัตรพี่น้องให้กำลังใจ ไผถืกเลขก็มาเหมาเด้อ แม่น แม่น เจ้าหมู่เจ้าเว้าถืก ผู้ใดถืกเลขก็มาเหมา แต่ว่าให้ซื้อก่อน บ่ทันได้ว่าถืกดอก แต่ว่าให้ผู้เจ้าซื้อบัตรก่อน ผู้ละใบซะก่อน ซื้อบัตรให้ผู้ละใบ ผู้ละใบซะก่อนเด้อ ซื้อบัตรให้ซะก่อน ขอธีมชุดวันที่ 25 หน่อยค่ะ คริสต์มาสครับ แต่งเป็นอันอิหยังก็ได้ เป็นกวางก็ได้ เป็นกวางเรนเดียร์ เป็นผู้จูงกวางก็ได้เจ้านั่น แต่งมาเลย คริสต์มาส ธีมคริสต์มาสนะฮะ ธีมคริสต์มาสเด้อ ธีมคริสต์มาส ผู้ใดสิมาเด้อ ผู้ใดสิมา คริสต์มาสเด้อ คริสต์มาสเด้อ อาบน้ำไปทำงานก่อนเด้อ มื้ออื่นสิซื้อบัตรว่าซั่นครับผม ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ก็ให้โชคๆ หมานๆ เด้อ โชคหมานๆ เอาโชคเอาชัย เอาโชค เอาความฝันมาตีให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องโชคหมานนำมื้อแลงนะครับ ซื้อพอฟังนั่นล่ะ ผู้มักเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย หามีประโยชน์เด้ หาความฝันข้อยมีประโยชน์กับหมู่เจ้า ความหมายนั่นน่ะ หาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายไป เอา บ่รบกวนเวลาพี่น้องนะครับ บ่รบกวนเวลาพี่น้องแล้ว นี่พี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋ว ซื้อบัตรให้ทีมงาน ซื้อบัตรให้ อันนี้เพิ่งมาว่าซั่นพี่มะนาว เอา ข้อยเว้าไปแล้ว ข้อยเว้าไปแล้ว พี่มะนาว ข้อยเว้าไปแล้ว เจ้าคือสิหัวตะมา ตัวไหนว่าซั่น เขาพูดไปแล้ว เขาพูดไปแล้วเมื่อกี้น่ะ เว้าเรื่องความฝันไปแล้ว ผู้เข้ามาใหม่กะถามกันเบิ่งเด้อ ถามกันเบิ่ง ผู้เข้ามาใหม่กะถามกันเบิ่ง ข้อยเว้าไปแล้ว เอา เดี๋ยวขออนุญาตไปหาแนวอยู่แนวกินก่อน บัดนี้หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวสิมาไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งอีก พี่น้องเข้ามาฟังหลายอยู่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี บัดนี้ก็ผู้ใดซื้อบัตรมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อ สาธุ ให้โชคให้หมานกันสู่ผู้ทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย